สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคน มันนี่ก็มากับพระเอกจ้ะ พระเอกพามายังเขาไปแล้วนะพระเอก ก็จะพาไปย่างไปใส่พี่น้องข้างนอกนี่แม่กับเต้อะไร ไปย่างเท่า จะเป็นพาไปใส่จ้ะ ย่างไหมเท่า
Huh?
ย่างไหม ย่างเท่าย่าง
You see, now we hear water there.
อ๋อซูน
Yeah.
พระเอก จะพาขึ้นไปเบิ่งน้ำตั้งอัน ภูเขาจะว่ามันละลายไปหม่องสิบเบ็ด เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะมื้อนี้นี่เขียวชอุ่มเลย What it is? ฮะอิหยังนี่
Mm-hmm.
มีฮอดเทียนผีเอ่อคนจ้ะพี่น้อง มึงดูมาทางนี้ก็จะละลายอยู่พี่น้อง เฮ้ย เอเวอเรสต์
Beautiful. Yeah, mountain. Looking down to water.
อ๋อ
You want to walking? Just boom, boom. Or just go there and see.
อ่า อ๋อ
Bye.
อันนี้เราก็ย่างขึ้นมาเทิงเขาเด้อจ้ะแล้วมันก็จะมี อันห้วยอยู่ในนี้ เขาเอิ้นว่าหยัง สิว่าแม่น้ำก็บ่แม่นห้วย จ้ะ
But soon we have, you remember where I show you have River Little and have um, <laughs>
นี่จ้า ห้วย ห้วยหนองคลองบึง เขาเอิ้นว่าอีหยังจ้าคอมเมนต์มาบอกหนูนี่เด้ออู้ I don't see back.
You don't.
I don't see background.
That's why normal I can go boat and there have you mountain and water and so beautiful in there.
อ๋อ ห้วยจ้าห้วยห้วยอยู่กลางหุบเขานี่ล่ะ อีหยังน่ะ
Ki.
<coughs>
Kinam.
ขี้คอน
Ki Kikon, I mean.
What is it?
Kikon.
ไปจ้าพี่น้อง ปีนก้อนหิน
Kan
โอเค
Mm-hmm.
ว้าว
Look at what God have created. You see.
ว้าว
Why not zoom? Huh?
หนูนี่ซูม
Why not? Yeah, why not do this?
ดูยัง
This.
ไปจ้าพี่น้อง อันนี้มอง พัก ป่าป่าเก็บเห็ดในอนาคตจ้ะ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย ปาดมืดไปแต่เห็ดหลายแท้
Yeah?
Look like
Mushroom.
mushroom.
Yeah, and blueberry.
ไปเบิ่งน้ำตกกันจ้า มื้อนี้อยู่เทิงน้ำตกจ้ะมื้อนี้
Da di da di da di da da. Go, go, go. Da di da di da di da da.
อ่า this one.
Yeah, for outside.
อ่า อ่า this daily.
Yeah.
มื้อนี้อยู่เทิงน้ำตกจ้าพี่น้อง
Let's go. Let's go have accident in water. อีอัวอีอวนอีลิง Popcorn. Oi. Oi.
ไปจ้าขากลับ ก็เอาวิวภูเขามาฝากจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง ฟ้าวย่างกันหิวข้าว สวัสดีจ้า